และนี่ก็เป็นบ้านชั้นบนนะคะ หลังจากทำการกั้นห้องเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นการทำฉนวนกันความร้อนเย็นหรือ insulation work นะคะ เอ่อเราตัดสินใจที่จะทำเองนะคะ แล้วก็ซื้อเครื่องมือต่างๆมา เสร็จแล้วพอลองลองทำเองนะคะ มันยากมาก คืออยากจะเปลี่ยนใจนะคะ แต่ก็คือเปลี่ยนไม่ทันแล้ว เพราะเราซื้อของทุกอย่างมาหมดรวมกระทั่งเครื่องมือด้วย ก็เลยตัดสินใจ
นะคะ
ทำต่อนะคะทำช้าๆค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะ
นี่ insulation
เพราะว่าเราไม่รีบ ทำเสร็จไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ด้านข้างและด้าน slope เสร็จแล้วเหลือแต่เพดานนะคะ แล้วคุณสามีก็จะติดหน้าต่างตรงนี้นะคะ อีกหนึ่งบาน สำหรับฉนวนกันความร้อนของเพดานนะคะ เราจะต้องใช้ชนิดหนาแบบพิเศษนะคะสำหรับ insulation board นะคะ ใช้ขนาดหนา
อันนี้เราก็
หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะคะ แล้วก็เราก็จะ roll ทับด้วย
แปะ
insulation roll อีกหนึ่งชั้นนะคะ
เอาไว้เทปแล้วก็
เพื่อกันความ
เอาโฟม
ร้อนและความหนาวเข้ามาบ้านของเรานะคะ
มาดม seal all the gap นะคะ เสร็จแล้ว ตรงนี้ ด้านนี้ก็คือเสร็จแล้ว อันนี้ห้องนอนใหญ่เนาะ เออ แล้วก็ put insulation ด้านข้างๆแล้วนะคะ แล้วก็ insulation board นะคะ วันนี้เราก็คือ เริ่มที่จะ ใส่ไอ้ที่ อยู่ เอ่อ ceiling นะคะ ก็จะเป็นอันนี้ นะคะ เราทดลองทำกันได้สองอัน โอเค
ค่ะ มาชมเบื้องหลังของงานยากๆทั้งหมดที่เราสองคนช่วยกันทำค่ะ
ในวันที่หนาวหนาวฝนตกนะคะ เราก็ต้องมาทำการวัดแบบนี้นะ
เราจะต้องใส่หมวกใส่หน้ากากนะคะ เวลาเราทำงานเพราะว่า insulation board เวลาเราตัดนะคะ เขาจะเป็นฝุ่นแบบโฟมๆนะคะ เพื่อกันไม่ให้เขาเข้าจมูกแล้วก็ ฝุ่นเปื้อนผมนะคะ จะได้ไม่ต้องสระผมบ่อยๆ สำหรับขั้นตอน insulation work นะคะ เราจะใช้เวลานานนิดนึง เพราะว่าเราทำเองแล้วมันทำยากมากๆ เราก็เลยมาอัปเดตใน อี พี สี่ ให้ชมนะคะว่าทำไปถึงไหนบ้าง สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อน เจอกัน อี พี หน้า หลังจากงาน insulation work เสร็จค่ะ